ขนาดนะทุกคน โอ้อันนี้ตัวตัวหนูได้เจาะไอ้เนาะ ตัวหนูเจาะ หลายบ่ ว้าหมูใหญ่นึงเลย เห็ดตับ โอ้โห หลายๆเลยทุกคนนะ
ยังจีจีน้อยๆอยู่
ดูทางนี้
โอ้ยเย็บเด้อ
หมอฝดเลยทุกคนเลย
นี่แกงผัก แกงเห็ดชูกับผัก
ก็หันหั
อืมตอนห่อนเลย อืม กับทักทายสบายดีและสวัสดีที่ทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องBaoThambannaเก่าโทนเลย สบายดี ยามเช้าๆทุกคนตอนนี้กายังอยู่ไฮ่อยู่สวนนะ มาได้ขึ้นป่าเถอะ หาเนื้อกินก็มื้อนี้นะ จะหาเด็ดผักมาซุปพอเบิดเนื้อกินเลยเนื้อกินที่เราไปหามาแต่ป่ากะให้กินเบิดวานนี่ มื้อนี้ก็เลยได้กินผักซะก่อนมื้อนี้คนเลย โทรหาทีมงานเพื่อนเพิ่นได้ขึ้นป่าเถอะทุกคนเพิ่นได้เพิ่นขึ้นป่าอาจจะได้กินอาหารแซ่บ มื้อนี้ไปเก็บผักก่อน ไปเก็บผักกับปันน้ำฝน ลูกสาวหลามันคนเลย ทางแม่น้ำหวานกับอินปอนอยู่เถียง ไป เขามาเก็บผักอยู่สวนมันต้นคนเลย ว้าหมักแตง สุกแล้วปะนี่ โอ้ยังแก่นอยู่หมากนี่ไม่ได้สุกเถื่อ หมักแตงอะนะ แตงไห้ แตงไห้สุกปะแตงไห้เขาว่าเบิ่งหนวดมันหนวดหนวดมันก็ยังบนด้วย หนวดยังไม่ได้อันนั้นเถอะยังเหี่ยวเถอะยังยังก๊กก๊กก๊กอยู่ได้ ไปเนาะ น้ำฝนไปทางไหนแล้วว่า เห็นว่าเก็บแตงไว้นี่ว่าแตงขอนร่อนว่ะ อ้าวดูหมากนี่หมากใหญ่ขนาดคน ขอนร่อนแล้วมั้นี่ แตง ยังบร่อนเท่าได แกนอยู่แต่ก็อ่อนอยู่นะ อ่อนนิดนึง โอ้เห็นแล้วผู้ น้ำฝนปิดกองไว้อยู่เพิ่นเข้ามาก่อนแหละ หมักแตงนะ ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ กองจนพูนอยู่นะ เปื่อยเลยเนี่ย เปื่อยแล้ว โอ้ตัวนี้ให้เปื่อยครับบีบโมมเลยเนี่ย แต่บ่เห็นน้ำฝนสงสัยเลาะไปทางพุ้นน้ำฝนนะ ปะปาไว้นี่ก่อนไปเราหาเก็บผักก่อน เก็บผักพอเลยจังมันเอาผักแตงขึ้นมาเถียงพร้อมเลย หาเราเก็บผักก่อน ผักแตงขาวก็มีทุกคนเลย หน่วยสีขาวนี่ไปซุกนี่ นี่สีเหลืองหน่วยสีขาวนั่น ปลูกพอได้กินทุกคนเลย พอบ่ได้ซื้อให้ลูกให้เต้านะ เราปลูกแล้วก็เราก็บ่ได้ซื้อถ้าเราบ่ปลูกเวลาลูกอยากกินได้ซื้อกินเราบ่มีเงินซื้อทุกคนเลย ก็เลยปลูก ปลูกใส่สวนมันต้นทุกคนนะ โอ้ เสียงน้ำฝนห้องอยู่ทางหลุม เก็บผักซุปกินมื้อนี้กินซุปผักมื้อนี้บ่มีแนวกินแล้ว เฮ็ดซุปผักกินมื้อนี้ ได้หลายแล้วบ่ฝน ได้หลายแล้วบ่ น้ำฝนก็ได้หลายแล้ว อ๋อทางนี้ก็สวนแตงหลายเลยทุกคน ร่อนแล้วบ่ตอนนี้ บีบมุมแล้ว แต่ยังบ่ร่อนเถอะ สวนแตงปลูก หว่านไปเลยทุกคนเลย ตอนเรา ปลูกนะ สวนแตงบัดนี้ พอได้กินทุกคนเลย บางยาทั้ง ทีมงานโทรมาหาบางยาว่าจะขึ้นป่ามันนี่บ่ แต่อาจจะได้ขึ้นป่าปิดแตงมาตอนเขาก็ ทางโบเกต ทางโบเกตโทรมาบ่ขึ้นบ่วะ ไปได้ปิดแตงไปตอนเพิ่นไปกินน้ำกันอยู่แต่ป่าเพิ่นแหละทุกคนเลย น้ำฝนมาเก็บท่า อืม ได้หลายแล้วเนาะ
สบายดีทุกคนเขาเก็บยามาบอกเด้อมื้อนี้ ซุปกิน
เมนูซุปผักมื้อนี้ <laughs> เจอเมนูซุปผักแล้วมื้อนี้ แต่งมานี่สุกบ่ โอ้ยังเลยเด้
น้องน้อยนั้นนะหมดจืดแล้วต้องไปลงก่อน
เบิ่งดูเธอขวัญมันร่อนนะ
โอ้ยจนเน่า
จนเน่าเลย โอ้จะได้ดิจนเน่าทุกคนเลย
โจะ
ป้านะ โอ้เปื่อยคักขนาดนะทุกคน โอ้อันนี้ต้นเจาะ บ่ค่อยได้เข้ามานะ พอลงมาแต่ภูก็เสียหญ้า เสียหญ้ามันต้น มันนี่ก็จะได้ขึ้นแล้วมันนี่ ทางบ่เกตไปโทรมาหาแล้ว กินข้าวเช้าซะก่อน เปื่อยละ อ่าน้ำฝนเปื่อยเลยหมักแตงสองหมากเลย ยอดบวบเมนูเฮามันนี่อาจจะกินยอดบวบจะเน่า ป๊อ เสียดายเลยนะทุกคน โอ้ หน่วยมึงไงเลย
ร้อนๆจนหนาวจัก
ปาด ไผ่กับเขาเบิ่งมัน <laughs> จนเน่ายังกินได้อยู่ทางในทางนอกมันนั่น เอามือเอามือ อันเฮากินบ่ได้ก็ให้หมู ปาดแต่ว่า ในมันน่ะออกหมดเลย <laughs> ในมันน่ะทุกคนเลย ทางในบ่มีเลยเดี๋ยวมันแตกนะ มันแตกแล้วตัว บ้งตัวมดเนี่ยเขาไปเจาะกินในมันหมด เหลือแต่ข้างนอกมันนวลมันคนเลย เดี๋ยวผักออกพอทุกคน เฮ็ดกินก็บานี้ เมนูซุปผักมันเฮ้ย เนื่องจากอาหารทั้งหมดเลยกินผักมันนี่
วันนี้ก็ค่อนร้อน
หาคนร้อนอีก หน่วยหาคนร้อนอีกเลย โอ้หลายๆได้แต่หน่วยเติบแต่งพอดีแหละ เมื่อตอนทีมงาน ซ้ำสิกินทุนเลย เอากระตาใส่มันแต่งกันทุนเลยแต่งเปื่อยหลายขนาด
สบายดีทุกคน อันนี้
ลืมมันแต่ง
พักดิ โอ้แต่งกำลังงาม
นี่ผัก ซุปผักมันเลยนะ อาหารหลักในการอยู่ป่าคือซุปผักแหละทุกคนเลย ลูกไซลานั่งเบิ่งโทรศัพท์มันมีอย่างดอกนะ ไปเอาแตงก็ กระตาใส่เลยทุกคนเลย แตงบ่ค่อยมันปกใบมันปกแบบบ่ค่อยเห็นมันก็ ทางใด เห็นป่ะ
บางคนไปเอามาแต่งว่าวันนี้จะแต่งปีปลาเลย
น้ำฝนไปมาถ้าหับอันนี้ มาก็นำหลังอีกเพื่อเอาแพร่แต่งโอ้ย ป๊อเต็มกระตาเลยเอามาแพร่เสย โอ้เก่งเก่งน้ำฝนนี่ โอ้ เต็มกระตาทุกคนเลย
แต่งเปื่อย
โอ้หวานก็หาบเครื่องมาแต่บ้านนี่ยังยังโอ้
อืม
ผักเราเก็บมากันนะป้าเนี่ยบอกอึ บ่ทำไปเก็บมื้อเช้านี่
งามเลย
เหลืองเออเฮ้อคักขนาด น้ำหวานหากมาฮอดมาแต่บ้าน
สวัสดี
เอาอย่างหาบจะมาหวาน
ห้ามหุ้มข้าว
ครับมือหุงกับข้าว
ข้าวข้าวเปล่าพอดีเปี้ยเลยอาหารมื้อแรกคืนนี้
แมวก็ไปดมรถได้แมวนะที่จะมาฮอด
โอ้หอมมากเน่า
อืมเฮ็ดซอดอกไม้พอดีได้เห็นได เหมาะและสอดอกไม้นั่น
เธอต้องมาไปมอบแม่ครู่ เออเออ
คือบอกแล้วไอ้กับข้าวกินกับเป็นนี่เชอ
อืม แล้วเห็ดอยู่ในกินกินก็ได้นะ
เป็นน้ำมันจะได้ไม่ได้
ของธรรมชาติ
หยอดมาอึงาม
เก็บเห็ดไปทุกคน ถ้าแม่เฒ่าเพิ่นนั่นมาแต่บ้านพ่อเห็ดออกยมทางฮะ เห็ดปวกทุกคนเลยแล้วเห็ดตาบนะโอ้มันจะได้กินแกงเห็ดทุกคนว่าจะได้กินซุปผัก ได้กินแกงเห็ดพ่อมันนี่นะ ไปไปเบิ่งว่าหลายปานใด หลอดไม่หลอดตอกมาทุกคนเลย หลายบ่ ว้าหมูใหญ่นึงเลย ระวังเหยียบเด้อ หอนแล้วทุกคนเลย ป้าเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็ดตับ โอ้โห หลายๆเลยทุกคนนะ
ยังจีจีน้อยๆอยู่
โอ้ยังเน้น
ป้อนเหยียบเด้อ
ยังน้อยๆกำลังออกก็มีนะเก็บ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 
เออเออเออ พอพออยู่หลังอยู่พอนะเย็นจ้ะ
เออ
พ่อเหยียบสิเลย
เก็บไม่ป้อนเก็บไป เก็บไม่ป้อน
เหยียบอีโพเหยียบทันตีนั่น
เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อ๋อเจ้า
มันอยู่ไหนกันนี่ ทุกคนทำได้สมีทุกคน ไม่มีกระต่ายเซอร์
เอากระต่ายซะ
ตายแม่แม่แม่มาเร็วๆแม่ เก็บกล่องไว้นี่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราเอาเอา นะยังจีจีน้อยๆอยู่มืออื่นเอาอีกได้โลดแม่หักเอาบอแม่
น่าเห็นดอกเดียวก็ยุ่ง
กำลังจุ่มก็มีทุกคนเลย
เก็บจะไม่หำ
พี่พี่มาพี่มาพี่
เก็บไว้ก่อน อย่าลูกนะ
เห็ดปวก เห็ดปวกน้ำแกงบ่นี่เห็ดปวกขะดอเนาะ
เขาดอ เขาหายออกเลย
เห็ดปวกขะดอทุกคนเลย
มึงเห็นว่านั่นน่ะเห็นนะ
โอ้ยได้แกงแกง
เก็บจะไม่หำ
มึงเหยียบมันน่ะ
ปันเศร้า เก็บไม่ปอนก็ลูก เป็นปอนก็มานำนะคนเลย
เอาแก้วเอาผู้ปี
มีไฟลา
เก็บแล้วไม่หำเท่าพนังเผาอยู่ นี่นะตีนมึงนี่นี่
อันยังน้อยอยู่มืออื่นมาจอบอีกก็กูเฉย เออจับอยู่นะพอเนาะมีโลดนี่
กำลังกำลังจูมอยู่ตัวนี้อ๋อตัว
ปอด ยุ่งครบมึงได้
ไรยุงเด้อลูกเด้อ
เออ
เก็บแล้วไม่ปอน
ยอดเลยสุดยอดเลยนะ
มันกินปลาแล้วบอกข้าวเลย
กินข้าวแต่เช้าพุ่นปอนกะ กำลังจุ่มโอ้แกงนี่สุดยอดเลยนี่
ห้องก็ได้น้อยนึงว่านนี่นะอีอ๋อตีนเขาเฮ็ดแต่นี้อีหวานพลยังประกอบเฮ็ด
บานเลยตัวนี้เขาเลย ตัวนี้บานนะ
ว่ามีมีพิโลเซอร์
ชูเก็บเฮ็ดก่อมันไม่ได้ออกอีใด
มีพิโลเซอร์
โอ้ลิงน้อยอยู่นี่กระต้ากะมีกะ มาหาปีหน้าละชะม้อยเลย
ลายเติบเลยนะ
ยังทันได้หมดได้นะอยู่ปูอี
เก็บเชกระต้าผูไว้ประกอบเวน
เตอร์ปูอีเอ้านะมาก็เย็บอยู่
แต่ยังบ่เบิดเทื่อน่ะโอ้
เก็บนะฮะ
กูไม่ได้เก็บ
พอดีมันบานบานพอดีแซ่บทุกคนสำเนียงนะ
มากทุกตา
ย่าโตม
ฮะจีจีนะมันจะเห็น อืม
เก็บไปหมดเดี๋ยวพอเลย เลิกจะไปหา
ตามอีเมะไปได้เตะแล้วฟาดตามันนี่
อ่าตัว
เออ
เกือบเลยทุกคนเลย ขันขึ้นปลาแต่เช้าบ่ได้กินแกงเห็ดนะ
ไปแล้วจ้อย
เอากระตามาป้อน
มาเย็บมัน
ตามมาลูกโอ้โห จมกระตาไม่พอมา
เอากระตาไปให้ได้ละ
นะมันก็มี มันก็มีเว้ย
อืมอืมอืม
น่ะผมเย็บนะ
มาเบิดแก้งมานี่คนเลย มาทั้งลูกทั้งเต้า
แม่มาเนาะ เฮ้ยเห็นพี่ลูก
แต่แม่น้ำหวานข้าวเฝ้าเถียงมันมาเถอะนะ
เย็บไปเอาเนาะ
ไหนไปเอา อ๋อจะจับมือกู
เอาใช้ได้ละ กูอยู่ทางออกไปทางไหนเอา
ออก
บ้านไม่ได้ ไม่เห็น
เก็บเอาเก็บเอา
เดี๋ยวจะเอาดอกหัวปลา
มันปอนเก็บเห็ดก็เป็นนะ ตึงตึดตึดโลด
หมดเท่านี้บ่พอ
เออเออเก็บมาลูก หืม ถูเดมให้พออีก
ตู้กันไหนร้านเย็บไปนั่นนี้
เอา น่าไม่เออพ่อไม่เห็นก็มีได้ค่ะเอา
โต โตกำลังจุ่มก็มีทุกคน โตจุ่มก็มี โอ้
แม่แม่แม่เมื่อแรงมาหาอีน้องแม่เนาะได้โหลดนี่นะ
ได้กินแกงเห็ดแซ่บๆแล้วบาดเลย
อืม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 ขี่ขยะอยู่แถวนี้อีหวานก็เลาะมาแต่ชุด บ่เห็นโหเห็ด
อืมนี่เลย
เห็ดขี่ขยะอยู่ตอนนี้นะ
เห็ดเห็ดเป็นเห็ดปวกขาวดอทุกคน
พอได้เครื่องกระต่าเลยพอ
ปวกขาวดอ แต่เห็ดปวกอันนี้นี่แกงแซ่บทุกคนนะแกงนะมันออกหอมๆหวานๆปวกน้อยๆนะ
พอได้เครื่องกระต่าเลยได้
เครื่องกระตาละ
อืมรู้บ้างไหม
ได้เครื่องกระตาแล้วคน เห็ดเท่าใดกะ
ได้เครื่องกระต่า
หลายเติบเลยคนนี้ เบิดแล้วบ่
ยังอยู่ทางทางเข้าก็ไม่
ยังเก็บอยู่พุ่นก็มีพุ่นอ่ะ
ต้องละลาย
พอได้เบิดแต่ยังอีกหมู่หนึงว่ะ
พี่พี่ ทุกคนมาเก็บดูสิ
นะมาติ
เบิดเลยตี้
ถ้าเราเห็นอี
มันยังลิฟต์อยู่ที่ดินกู
ถ้าน้องมือจ้อย
เออ
ไปไปไปมือเลย บ่าวทางออก
ยังอีหมูหนึ่งกูได้คน
จะได้หลายบ่
ได้หลายเต็มเครื่องตาอย่างนั้นนะ
อืม ไป
โอ้
เอายางออกก่อนทุกคน โอ้ ว่าแกงเห็ดนะมันนี่
มือหน้าเรามาหาเนี่ยทุกคนเนาะมือหน้าได้แล้วทุกคนเออ เอาเบิร์ดซ้ำ
มื้อหน้า น้ำฝนมื้อหน้าออกอีกเพราะมันมันกำลังจะจุ่มน้อยๆนะประมาณนี้ ตอนนี้กิน เห็ดแกงเห็ดกินก็ มันทีมงานเราถ่านะเพราะจังว่ามื้อนี้จะได้กินปลาทุกคนเลย เอาประธานทีมงานเขาไปป่าที่แล้วเพราะว่าบ้านบ่าวถำกับบ้านทีมงานเขาอยู่ไกลกันทุกคน ขี่รถไปก็ประมาณหม่องกิโลกว่าพอได้ทุกคน จะจะฮอดได้ ถือว่าเห็ดนี่ก็มันออกอยู่ข้างนานะทุกคน แก่ข้างนานะ สามหมู่หมู่ใหญ่กว่าหมู่เหรอหมู่ที่ทุกคนได้เห็นนะหมู่ใหญ่กว่าหมู่ที่เหลือแล้วหมู่น้อย เครื่อง แบบว่า เครื่องกระตาเถาหนึ่งทุกคนเลย แกงเห็ดจังไปเอาบัดนี้ ไว้จะได้ซุปผักโอ้ยรอดไปมันนี่ ได้กินแกงเห็ดตาบถือว่าแซ่บเลยเลยแล้วว่าแกงเห็ดปวกนะ
ทุกคนเคยกินอยู่แกงเห็ดตาบนะ
พึบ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  ตอนนี้กำลังมาล้างเห็ดตาบทุกคนเลย อาจจะตัดตีนมันซะก่อนคดคดขี้ดินออกจากตีนมันนะ แล้วค่อยแกง
กินไม้ปีทุกคนเอ้ย
นี่ก็พอได้กินจักเทื่อนะหาครั้งแรกเลยกินเทื่อนึงกินไปดงวังยาเนี่ย
อ๋อแล้วเนาะ
เอออยู่ดงเลยเห็ดตาบใหญ่ได้ไหน
ตามหน้าข้าวดอนี่
ในวันกำหนึ่งแหละพากันเห็ดแกงกินมันยังว่าแซ่บ
ตัวนี้ได้เครื่องกระต้า
อืมหลายเติบนะ
ดอกเงือกก็นี่
ตาบงาม
ทางควัดดินออกจาก หล่อนนะบ่
ร้อนแล้ว
อืม
ล้างงามๆเด้อเด้อเด้อมันร้อนเด้อ สีแต่บ่ได้ผักไส้เซ่เนาะ
อืม
ผักไส้
ได้ผักสไลด์ใส่ในคากแล้วแหละ
เกิดนะพี่เดียวเอาอยู่แค่ปกตินะคืนตาแล้ว
ของนี้เนาะ
เพื่อนมันเสือตอมันคือตมขึ้น
เขาก็ได้เห็ดตาบ
ใส่ก็ได้หลายคนนะมันนี่คนนะ
นะ
เขาให้งาม
เฉพาะมันฮอนเอา คือในฮอนฮอนวาม
นะป้าติ๊กทุนเอาเห็ดตาบลงนะ นะ ลั่นเอาก็นี่
อืม
นี่
อืม
แม่จะเอาโทรศัพท์ไปถ่ายคลิปเหรอ
บ่พ่อบ่พ่ออันนั้นเลยนะบ่คือว่า เอาตาอยู่ฮะ
ที่เก็บเห็ดตาก
ป่าเหล่าฮะ
โทรศัพท์ก็ให้ไปถ่าย ไปแจ้ง
ตัดต่อมาเป็นเลย
ถ่ายไว้
โอ้โหเลยบ่าย
แมว ตำแจว
อย่ามองอย่ามอง
ตำแจวใส่แกงเห็ดบวก มื้อนี้ให้แม่น้ำหวานโซฝีมือก่อนมื้อนี้
แต่ซีมเด้อสิแซ่บบ่ แกงสุว่าถามกินก่อนว่าถามฟ้าสิไปฟู่แหละ เดี๋ยวบ่ทันเขา เดี๋ยวเขาสิไปปะ
อะไรของเขา ทุกคนนะคะนี่คือเด้อ
รีบน้ำมาได้หวาน
โอเคค้างเลยบัดนี้
ผักซื้อตาราง
อืมมันฮ้อนในซื่อ
ไป กี้ อืมอ่ามันนะ
อืมหมอฟดเลยทุกคนเลย ถ้าเจียมเจียวผักลูกตื้มอีกก็ ต่อเลย โอ้เต็มเลยทุกคนเลย ถือว่าเต็มหม้อแกงเห็ดตาบ ใส่ยอดอึบหมักบวบที่ว่าเก็บปลาชีเห็ดสุกนะ พอดีได้เห็ดตาบก็เลยแกงให้กันเลย ค่อยได้หลายนี่ สุดยอดเลยบาทนี่ ปลาเธอป่งมาแล้วทุกคนเลย นี่ สุดยอดเลยโอ้ย
ไปสี่โน่นเลยวันนี้
มามาทุกคน ตักก่อนมานี่
นี่แกงผัก แกงเห็ดกินกับผัก
อีกหน่อยเดียวผักบักละลาย
ข้าวคนนี้ไม่ได้นึ่งหลายนึ่งเช้า
อ๋อเธอตักแล้วไปแซ่บนะทุกคน มามามาทุกคน กินข้าวกันแซ่บๆแกงเห็ด ตาบเห็ดปวกทุกคนเลยใส่ยอดอึบวบ
อืมเอาไปเจ้า
นี่ก็สุดแซ่บนี่แหละนี่
ว้าแซ่บดิ
แซ่บบ่
อืมโอ้ยขึ้นเลย
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
แล้วก็หันหั
อืมตอนห่อนนี่
อืมแล้วก็แล้ว
อืม
ฮะจำเป็นหน่อย
ฮะ อร่อย ขอตุ๋ยเห็ดตาบนี่มันหอมจ้ะ
ดอกเยอะ เฮ็ดตาม
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดบ้านทุกคนพอที่ได้ออกเดินทางขึ้นป่านะ พอเขาเขากินอิ่มแล้วฝากขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุมทุกคนที่เขามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบโอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันไหมแต่คลิปนี้บ๊ายบายสบายดี